สวัสดีครับ มา มื้อนี้สิมาพาเฮ็ดกุ้งจ่อมไว้กินเอง มื้อเช้าไปตลาดแล้วได้กุ้งมาประมาณครึ่งกิโล จะพาทำกุ้งจ่อมไว้กินเอง เลยเอากุ้งไปล้าง ล้างให้สะอาด จำนวนน้ำตามที่ต้องการ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาผึ่งลมไว้ให้แห้ง เมื่อผึ่งลมให้แห้งแล้ว เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ นี่โหล เอามาใส่กับโหล ใส่โหล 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 โหลก็ใหญ่ๆ อยู่ ใส่ไป เนี่ย ใส่โหล ใส่โหลให้เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาให้ท่วม นี่น้ำปลาตราหยัง บ่ต้องบอกนะครับ ใส่น้ำปลาให้ท่วมเลย ใส่น้ำปลาให้ท่วมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 มื้อ แล้วก็ค่อยมาใส่ข้าวคั่ว ทำไว้กินเอง โหลกันยังไง โหลกันยังไง โหลงานแต่งแล้ว ฮะ ฝาจะมาปิดไอ้กุ้งจ่อมข้างนอกนะ
น้ำปลาไหม น้ำปลาง่ายไปเลย
เบิดขวดหนึ่งเลย ปลา
นี่ซื้อน้ำปลามาแทน
นี่ เว้ย คักได้บัดนี้
ก็เห็นเขาเอาอะไรไม่รู้ใส่ กดไม่ให้กุ้งมันลอยขึ้นมา ของเขาใช้ขวดโหลเล็กๆเองอะเทกุ้งมันขึ้นมาก็เอานั่นกดให้กุ้งไม่ให้ขึ้นมา
นี่ นี่ครับ กุ้งจ่อม